จะเชื่อให้ ต้องการใจจะภักดีพลีถนอม แม้ต้องการชีวิตอุทิศยอม ทุกสิ่งพร้อมได้ทุกเมื่อ เพื่อความรักนะครับ หลานจะแจ้งงานผมดีใจครับผมตื่นแต่ตีสอง นะครับฝนก็ตกพี่นาเชื่อนะครับออกเดินทางแต่ตีห้า มาเรื่อยๆนะครับกว่าจะถึงที่นี่ ก็ไม่ไกลไม่ไกลครับพี่น้อง มหาสารคามกับ นครราชสีมานี่ก็ไม่ไกลกันเท่าไหร่ประมาณ สองร้อยกิโลเศษๆนะครับ พี่ไม้พี่ไม้ไม่ไกล พี่น้องน่าเชื่อกำลัง รดน้ำสัง และถ้ามีปัจจัยที่ให้ลูกหลานนะครับเด้อเอาใช้หีบใช้ กระเป๋าที่เพิ่นเตรียมไว้นะครับ ทั้งลูกหลานจะมีของชำร่วยนะครับ ให้พ่อให้แม่ท่านเชื่ออีก
พี่ป้อมพี่ป้อมึ
ข้นไปฉลองนะครับ
ให้ญาติให้ญาติทางพี่น้องเขานั้นก่อน
ดีใจครับเห็นหลานสะใภ้สวยเหลือเกินมือนี่ ดีใจนะครับ เออรู้ตรงนู้นตรงนู้นตรงนู้น เอ่อตอน หลังสังก็อวยพรเด้อว่าไปสิ่งที่มันดีๆอ่ะ อวยพรให้ลูกให้หลาน อายุดีมีสุขให้เจริญเจริญอายุมั่นขวัญยืน ให้ร่ำให้รวยนะครับ เอ่อ พี่น้องมาตั้งหลายคันรถจากสารคาม สี่คันรถนะครับรถทัวร์คันหนึ่ง และรถเล็กอีกไม่รู้กี่คัน ครับ ดีใจมากเลยวันนี้ดีใจเลิกดีด้วย ออกบ้านกับฝนตกโอ้เย็นดีชุ่มเย็น
ดูคนข้างในเลย
นะครับ
ดูคนข้างใน
ผมก็หิวเข่าก็กินเข่าก่อนเลย
ยืนแลบลิ้นอยู่น่ะ ชอบปะ
<laughs> หิวเข่าซัดเลยตื่นแต่ตีสอง นะครับ งานจะสำเร็จลุล่วงครับเพราะว่าพี่น้องร่วมกัน ทั้งสารคามและก็โคราชนะครับร่วมด้วยช่วยกัน ดูแลมันทั่วมันถึง นะครับอาหารก็อร่อยแม่ครัวอาหารอร่อยเหลือเกิน นะครับเนาะ ช่วงนี้พี่น้อง มารดน้ำสังเด้อครับเด้อ มีแบ่งใบหาร้อยเก่าๆเอามาใส่ ในกล่องให้ลูกหลานใช้เด้อ
เจ๊หมวยไลฟ์กูอะ
โอ้อำเภอพิมายไม่เคยมาสักที
เลยเลย